สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Crypto News ครับ วันนี้วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ เรามีเรื่องอืมน่าสนใจมากเกี่ยวกับอนาคตของโลกคริปโต
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาจากเอ่อคุณ Dan Morehead นะครับ CEO ของ Pantera Capital ที่ไปให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นร้อนเลยนะคะตอนนี้
ครับเขาคาดการณ์ว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะพุ่งไปถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์เลยนะครับ ภายใน สี่ถึงห้า ปีข้างหน้า
โห ตัวเลขสูงมากนะคะ
ใช่ครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือเขามองว่าโลกของ Layer วัน Blockchain นะครับ ที่เป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยอาจจะเหลือผู้เล่นหลักจริง ๆ แค่ สาม รายเท่านั้นเอง คือ Bitcoin Ethereum แล้วก็ Solana
อืม ก็นับว่าเป็นมุมมองที่เอ่อค่อนข้างชัดเจนนะคะ จากฝั่งสถาบันการลงทุนรายใหญ่เลย มันสะท้อนแนวโน้มที่เขาเรียกว่า consolidation หรือแบบว่าการคัดกรองในตลาดนะคะ
การคัดกรอง
ใช่ค่ะ คือเหมือนกับว่าผู้เล่นที่ไม่แข็งแรงพอหรือไม่มีจุดเด่นชัดเจน ก็อาจจะค่อยๆ หายไป ทำให้ภาพรวมมันชัดเจนขึ้นสำหรับนักลงทุน Morehead เขาก็ให้เหตุผลนะคะ อย่าง Bitcoin เนี่ยเขามองว่าเอ่อมันยังมีพื้นที่ให้เติบโตได้อีกเยอะมาก ถ้าเทียบสัดส่วนกับความมั่งคั่งทั่วโลกที่มันเอ่อสามารถเข้าไปแทนที่ได้นะคะ
อ๋อ คือมองว่า Market Cap ปัจจุบันยังเล็กมากเมื่อเทียบกับพวกทองคำหรืออสังหาอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วเขาก็เอ่อกำหนดบทบาทให้แต่ละเหรียญค่อนข้างชัดเจนด้วยนะคะ บี ที ซี ก็คือทองคำดิจิทัลเก็บมูลค่าไป
ครับ
ส่วน ETH ก็เป็นเหมือนระบบพื้นฐานระบบหลักเลยสำหรับ DeFi แล้วก็พวกสินทรัพย์ดิจิทัลอื่น ๆ ที่เรียกว่า tokenized assets
ครับผม
แล้วก็ SOL หรือ Solana เนี่ยเขามองว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เอ่อเน้นความเร็วสูงสำหรับแอปพลิเคชันที่ต้องการการประมวลผลเร็ว ๆ นะคะ
โอเคครับ ลองมาเจาะทีละประเด็นไอ้เรื่อง Bitcoin เจ็ดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์เนี่ย เออมันเป็นการมองบวกมาก ๆ เลย มีพื้นฐานอะไรมารองรับบ้างครับ
คือ Morehead เขามองย้อนไปในอดีตนะคะ เขาบอกว่าตลอด สิบสอง ปีที่ Pantera ลงทุนมาเนี่ย Bitcoin เติบโตเฉลี่ยปีละ สอง เท่าตัวเลยนะ
โห ปีละสองเท่า
ใช่ค่ะ แล้วพอมาดูสัดส่วนมูลค่าตลาดเทียบกับสินทรัพย์อื่น ๆ อย่างที่คุยกันเมื่อกี้ Bitcoin ก็ยังถือว่าเล็กมากจริง ๆ ก็เลยมองว่ามันยังมี room to grow หรือช่องว่างให้เติบโตอีกเยอะค่ะ เป้า สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นี่ก็เลยเป็นเป้าระยะกลาง ๆ ในมุมมองของเขา
เข้าใจครับ แล้วการที่เอ่อเจาะจงไปที่ Solana เลยแหละครับ ทั้งที่ Layer วันอื่นๆ ก็มีเยอะแยะ ทำไมต้องเป็น Solana ที่เข้ามาอยู่ใน Top สาม ร่วมกับ บี ที ซี และ ETH
ปัจจัยหลักๆ เลยนะคะ คือเรื่องประสิทธิภาพล้วนๆ เลยค่ะ Morehead เขาถึงกับยกตัวเลขมาเลยนะ ว่า Solana เนี่ยมีการทำธุรกรรมสูงกว่า Bitcoin แบบเทียบไม่ติดเลยในช่วง สี่ ปีหลังมานี้
สูงกว่าขนาดไหนครับ
เขาบอกว่ารองรับธุรกรรมได้ถึง เก้าพัน ล้านครั้งต่อวันเลยนะคะ
เก้าพัน ล้าน ต่อวัน อืม
เขาถึงขั้นมองว่า Solana มันเร็วและถูกพอจนแบบว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องมีใครสร้าง chain ใหม่มาแข่งในด้านนี้แล้วด้วยซ้ำค่ะ
โห ฟังดูเป็นการวางเดิมพันที่เอ่อชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ Pantera เองเขาได้มีการเคลื่อนไหวอะไรที่มันสอดคล้องกับมุมมองนี้บ้างไหม หรือว่าพูดเฉย
ไม่ได้พูดเฉยๆ ค่ะ มีการลงมือทำจริงด้วย นอกจากวิเคราะห์แล้วเนี่ย Pantera กำลังจะเปิดตัวกองทุนเปิดนะคะสำหรับลงทุนใน SOL โดยเฉพาะเลย
ๆ อ๋อ มีกองทุน SOL ด้วย
ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจคือมันเป็นกองทุนในรูปแบบหุ้น ที่รวมผลตอบแทนจากการ staking เข้าไปด้วย
Staking นี่คือการเอาเหรียญไปค้ำประกันในระบบใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เอาไปช่วยรักษาความปลอดภัยเครือข่าย แล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมา มันก็คล้ายๆเป็น Solana อี ที เอฟ ที่ให้ผลตอบแทนเพิ่มอะค่ะสำหรับพวกนักลงทุนสถาบันหรือรายใหญ่ที่อาจจะไม่สะดวกมาจัดการเรื่อง staking เอง เพราะตอนนี้มันยังไม่มี Spot อี ที เอฟ ของ Solana ในสหรัฐ
เข้าใจเลยครับ ก็คือเหมือนสร้างผลิตภัณฑ์มารองรับ demand ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ Pantera ยังไปร่วมลงทุนกับ Helius เปิดตัวโครงการถือครอง SOL มูลค่าเริ่มต้น ห้าร้อย ล้านดอลลาร์
ห้าร้อย ล้าน
ค่ะ แล้วก็อาจจะขยายได้ถึง หนึ่งจุดสองห้า พันล้านดอลลาร์เลย เพื่อเอา SOL เนี่ยไป staking สร้างผลตอบแทนบน chain โดยตรงเลย
ชัดเจนมากครับ เป็นการสร้างเครื่องมือทางการเงินให้นักลงทุนสถาบันที่สนใจ SOL แต่ยังติดข้อจำกัดเรื่อง อี ที เอฟ หรือความซับซ้อนในการ staking
ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนกลยุทธ์ของสถาบันเลยที่ต้องการลดความซับซ้อนในการลงทุนคริปโต แล้วก็เอ่อโฟกัสไปที่เหรียญไม่กี่ตัวที่พื้นฐานแกร่งๆ มีเรื่องราวให้เล่าในตลาดทุนได้ง่าย ๆ
โอเคครับ งั้นสรุปสั้นๆ อีกทีนะครับ มุมมองของ Pantera Capital ก็คือ อนาคตคริปโตเนี่ย จะถูกขับเคลื่อนโดยผู้เล่นหลักไม่กี่ราย คือ BTC ETH และ SOL พร้อมกับมองว่า Bitcoin ยังมีโอกาสเติบโตด้านราคาได้อีกมาก
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ตรงประเด็นเลย และประเด็นที่เอ่อน่าคิดต่อนะคะก็คือว่าถ้าการรวมศูนย์หรือ consolidation แบบที่เขาคาดการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจริง ๆ มันจะส่งผลกระทบยังไงต่อระบบนิเวศโดยรวม พวกโปรเจกต์ Layer หนึ่งอื่น ๆ ที่เหลืออยู่จะมีพื้นที่สำหรับนวัตกรรมไหม
หรือว่าจะกลายกันว่าผู้ชนะไม่กี่รายกินรวบตลาดไปหมดเลย
นั่นน่ะสิคะ หรือว่ามันจะยังมีพื้นที่สำหรับผู้เล่นเฉพาะทางที่เรียกว่า niche players ให้เติบโตได้อยู่ อันนี้เป็นคำถามสำคัญที่เอ่อเราคงต้องติดตามดูกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ
น่าติดตามมากครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ และก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Crypto News ในวันนี้ครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ